กิจกรรมวันหยุด part ที่ 2 มาแล้วในโปเกมอนโกโดยกิจกรรมมาวันที่ 22 ถึง 27 ธันวาโบนัสนะครับ XP 2 เท่าจากการจับ XP เพิ่มขึ้น 50% จากการตี raid วันที่ 25 ธันวาถึง 5 มกราเครื่องหอมประจำวันจะอยู่ 30 นาทีนะครับ แล้วก็จะมีการเปิดตัวของ Shiny Cetoddle แล้วก็ Shiny Cetitan โปเกมอนป่าก็ตามนี้เลยครับ ไข่บอส 1 ดาว ไข่บอส 3 ดาว โปเกมอนจากเครื่องหอมนะครับ วันที่ 22 24 26 เจอโปเกมอนตามนี้ครับ วันที่ 23 25 27 เจอโปเกมอนตามนี้ครับ แล้วก็จะมีตั๋ว 99 บาทขายให้เครื่องหอม 2 อัน รัวน้ำแข็ง แล้วก็ชุดแกะวูลูครับ แนะนำเป็นแอปโซครับ แปลงร่างไปเป็นเมกาแอปโซตี raid ธาตุมืดอันดับ 9 ด้วยท่า Dark Pulse แลมเพนครับ แปลงไปเป็นแชนเดเลีย ตี raid ธาตุผีอันดับ 10 ด้วยท่า Shadow Ball โทเงติกครับ แปลงร่างไปเป็นโทเงคิส ตี raid ธาตุ Fairy อันดับ 6 ด้วยท่า Dazzling Gleam ครับ เอาไปเล่น Master League ได้ด้วยท่าเร็ว Charm ท่า Charge Ancient Power แล้วก็ Aura Sphere ซีทอดเดิลครับ แปลงร่างไปเป็นซีไททันตี raid น้ำแข็งอันดับ 10 ด้วยท่า Avalanche ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ